นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลประสบอุบัติเหตุเล็กน้อยระหว่างลงพื้นที่ ตรวจราชการในจังหวัดพิจิตรวันนี้นายกรัฐมนตรีเนี่ยมีภารกิจเดินทางไปสามจังหวัดคือจังหวัดพิจิตรจังหวัดชัยนาทและก็จังหวัดสิงห์บุรี อย่างไรก็ตามระหว่างลงพื้นที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยปรากฏว่าเกิดฝนตกหนักโดยระหว่างที่ลงเฮลิคอปเตอร์นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีเกิดก้าวพลาดแล้วก็ลื่น แล้วก็ทรุดตัวล้มลงโชคดีที่ทางทีมงานที่เดินทางไปด้วย สามารถที่จะเรียกว่ายกตัวนายอนุทินขึ้นได้ ทำให้เรียกว่าไม่ได้รับบาดเจ็บมากภายหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจดังกล่าว นายอนุทินให้สัมภาษณ์ว่าเหตุเกิดเนี่ยระหว่างที่ กำลังลงเฮลิคอปเตอร์ที่อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรแล้วก็เกิดเรียกว่าพลาด ก้าวแล้วก็ทำให้ทรุดตัวลงไปแต่โชคดีที่ปลัดกระทรวงมหาดไทยสามารถที่จะเรียกว่าประคองตัวไว้ได้ทัน ซึ่งเหตุเกิดดังกล่าวเนี่ยก็ ไม่รู้ว่าคนจะเห็นใจหรือว่าจะสมน้ำหน้าแต่ว่าเรื่องนี้เล็กน้อยไม่มีปัญหาก่อนหน้านี้ระหว่างตามนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรตอนช่วงที่ตัวเองเป็นรองนายกเนี่ยก็เกิดปัญหาในลักษณะแบบนี้ตอนวิ่งตามที่วัดพระแก้วตอนนั้นเนี่ยเจ็บหนักมากกว่านี้อีกแล้วก็ ทำให้ถึงขนาดนิ้วหักแต่ว่าตอนนี้ เรียกว่านิดหน่อยไม่เป็นไรไม่มีปัญหานี่คืออุบัติเหตุล่าสุดที่นายอนุทินชาญวีรกูลเกิดระหว่างลงพื้นที่จังหวัดพิจิตรโดยลื่นล้ม